ใหม่เอ้ยลูก กลายเป็นคุณแม่จำเป็นซะละ
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอ้ยข้าวใหม่กลายเป็นแม่แต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ข้าวใหม่กลายเป็นแม่แต่เมื่อไหร่ ดูดูดูมุดใหญ่เลยนะคะมุดใหญ่เลยแล้วข้าวใหม่ก็ยอมด้วยนะ ยอมด้วยนะคะ ให้น้องมุด มุดดูดนม โอ้ยลูกเอ้ย กีวีน้อยเอ้ยลูกกีวี กีวีน้อย กีวีน้อยเอ้ย ดูดูดูหาหานมใหญ่เลยนะคะ หานมใหญ่เลยลูก หนู เสร็จก็นอนนอนหลับ ดูดูดู น่าสงสารสงสารสุดๆ แล้วข้าวใหม่ก็ยอมด้วยนะ แปลกมากข้าวใหม่ยอมเนี่ยแปลกมาก เอาไปให้กับแม่ลูกอ่อนไม่ได้นะคะแม่ลูกอ่อนกัดแน่ๆเลยขู่แน่ๆเลยนะคะ แม่ลูกอ่อนก็ลูกห้าตัวแล้ว แม่เกียงเอาผ้ากั้นแล้วนะคะเอาผ้าล้อมล้อมกรงไว้แล้วนะ ทุกคนบอกให้เอาผ้าปิดไว้นะคะแม่เกียงเอาผ้าล้อมกรงไว้แล้วนะเมื่อกี้ไปแอบดูลูกกินนมใหญ่เลยนะคะ แล้วแม่เกียงก็เอาชั้นออกด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามีชั้นแล้วเขาขึ้นไปอยู่ตรงชั้นลูกไม่ได้กินนม ทีนี้แม่เกียงก็เลยเอาเอาชั้นออก ชั้นออกแล้วเขาให้มีชั้นเดียวนะคะให้เขาอยู่กับลูกเขาตลอดเพราะว่าไม่งั้นลูกเขาจะไม่ได้กินนม ดูดูเนี่ยเนี่ย เอาทีวีเข้าไปได้ไม่ได้แล้วนะทีวีเข้าไปไม่ได้นะคะเข้าไปโดนกัดแน่ แม่เขาดุมากแม่เกียงโดนตะปบเล็บไปแล้วเมื่อเช้า โดนเล็บไปแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยมือมือเข้าใหม่ ไม่ได้กินนมก็เอานะคะขอให้ได้แบบ เหมือนจะดูดอะก็เอานะคะ เขาติดข้าวใหม่แล้วอะตอนเนี้ย ลูกเอ้ย เออข้าวใหม่ข้าวใหม่มีลูกน้อยเหรอลูก ข้าวใหม่มีลูกน้อยเหรอ ข้าวใหม่มีลูกน้อยเหรอ อ่า ปกติข้าวใหม่ขี้โวยวายทำไมยอมน้องไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณพ่อจำเป็นกลายเป็นคุณแม่จำเป็นนะคะ อ่าเขาเป็นผู้ชายแต่กลายเป็นคุณแม่จำเป็น เหมือนเขาได้ไออุ่นจากอกของข้าวใหม่อย่างนั้นอ่ะเอาก็งั้นก็ได้นะไม่เป็นไรเนาะ ได้ไออุ่นจากอกของข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่ก็กลายเป็นคุณแม่จำเป็นนะคะ ดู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  ดู ข้าวใหม่กลายเป็นแม่จำเป็นดูขาหลังขาหลังจะยืนแล้วนะขาหลังจะยืนแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนวดใหญ่เลยนะคะนวดดูนวดนวดดูนวด ดูนวดนะคะนวดดูดนมนะคะ อืมเขาดูดเขาดูดขนข้าวใหม่นะแต่เขาแบบ คิดว่าดูดนมแม่ลูกหนู น่าสงสารสุดๆเลย แล้วข้าวใหม่ก็ยอมด้วยอ่ะ อืมแม่จำเป็นเหรอลูก หนูเป็นคุณแม่จำเป็นเหรอลูก อือ โอ้ย ยิ่งดูยิ่งสงสาร เขาคง มีอะไรต่อกันแหละสองคนนี้ก็ถึงได้ยอมกัน ได้ดูดกันนะคะเอาปล่อย ปล่อยไว้ก่อน นมก็ไม่ได้กินนั่นน่ะไม่ใช่ไม่มีไม่มีนมให้กินนั่นน่ะแต่ดูด แต่ดูดหนังดูดเนื้อ ข้าวใหม่ก็ยอมด้วย อืม ใหม่เอ้ยลูก กลายเป็นคุณแม่จำเป็นซะละ
ฝากกดติดตามช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ